ทิปค่ะ
ค่ะ อ๋อ
เอ็กซ์
เอาสีอะไรคะ มีขาว มีเขียว มีดำ มีขาว มีเขียว มีดำ คือไม่ได้เป็นคนเรื่องมากนะ แต่ว่าเลือกทุกรอบ
ธรรมดานะโยม
ไม่ธรรมดาโยม พี่ปุ๋ยต่อไปเป็นพี่ปุ๋ยพี่เกด ลิงกับเอิญ ต่อไปเป็นพี่ปุ๋ยพี่เกดแล้วก็ลิงเอิญ
ไม่ใช่ชวนคุยสิจะหลับแล้ว
น้องโป้ง
ค่ะ
ใครบอกพี่เป็นอิทธิพล ที่เป็นมาเฟีย
ไม่ใช่ช่องนี้นะ
หนูไม่ได้ออกเสียง
พี่เกดกินซาลาเปาไส้ครีม แล้วเกดจะเหลืออะไร แล้วเกดจะเหลืออะไร
หมูแดงมีสองอัน หมูสับสองอัน
อุ้ยหัวเราะเสียงแบบว่า อุ้ยแม่มดมา พี่เกดหัวเราะโคตรแม่มดเลยอ่ะ
แล้วมันต้องคิดไว้เรื่องการเลือกหน้าแน่เลยว่ะ มีอะไร
ไม่ใช่คิวหนู เข้าใจหนูฝากไปของพี่ปุ๋ยแล้วพี่ก็ยังกลับวนมาไล่คิวเหมือนเดิม
ไม่ชอบไส้ครีม พูดโลกแล้ว ชอบไส้ครีม กินอย่างอื่นไม่เป็นกินไส้ครีม นี่ก็ไปเกาเซเว่นก็กิน
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น หนูไม่ได้เลือกคนเนี้ยเลือกคนนี้ไม่กินไส้ครีมหนูก็เลยได้ไส้ครีมมาสองอันเขากินหมูสับหนูก็ส่งไปที่หนูแล้วเขาก็สิ่งที่เขาไม่กิน มาหนูว่าเอาโอเคไส้ครีมหนูชอบไส้ครีมก็ได้ หนูกินได้หมดเลยตาละ
เวลาเรา เขียนผมมาขายของ
ไอ้อยู่ในเนี้ย ส่วนที่มีลูกเดียวของพี่ หนูกำลังคิดอยู่พี่เพื่อนจะเลือกอันไหนวะ ไอ้เลือกไว้ ได้ไหนนะพี่เพื่อนก็ลงมาใส่ครีมโอเค
จะไม่ได้กินเหรอ
ใส่ครีม
และไส้ กิน กินเลยกินเลยกินเลยพี่
ไม่กินเลยกินเลยหนูกินไปแล้ว
กินเลยกินเลย
เกมยังคะ ซ่อมบนโต๊ะไหม
คนนี้ไม่กินเลยไม่ได้เลือก
แบบนี้เขาพอใจอะ
หนู
เข็มทิศรอ
ที่หัวเราะคือหนึ่งหนูไม่ได้เลือก ได้อันที่เขาไม่เลือก สอง ขนาดคนมีสิทธิ์เลือกก็ยังเลือกอันที่หนูได้มาอยู่
แปลว่ามันเป็นของตีเกต
เออใช่ไหมอร่อยใช่ไหมพี่อร่อยไหมอร่อย
แล้วจะไม่ซื้อมาทำไม
เอ้าโหขอบคุณพี่เกดหรือยัง
มันไม่ได้เรื่อง ต้องขอบคุณ
พี่บอกว่ามันมีไส้ทองกับช็อกโกแลต พี่เลือกและอันนี้พี่ไม่ได้เลือก ขนาดคนที่มีสิทธิ์เลือกก็ยังเลือกของพี่ไปที่พี่ไม่ได้เลือก
ก็กินหมูสับกับหมูสับ
พี่ของคนนี้ คนนี้เขาไม่กินเขาก็เลยจะกินให้หนู
หมูสับไม่มีโถนะ
มีหนู
ไม่รู้เลย
ก็ไม่เหนียว
หนูก็เลยคิดว่าวันนี้กูเอาของ
โอ้ยจริงๆหนูซื้อมาฝากพี่เกดนะเนี่ย พี่ค่ะหนูไม่เราเล่นโอ้
เดี๋ยวไม่ได้กินหมูสับไง
หมูสับเป็นของคน
เป็นไรพอแล้ว
เขาฝากแก
พี่กินเยอะ
ฝากไปเอาไอ้นี่มาฝากแกซื้อ
พี่กินเยอะพี่กินลูกชิ้นไปแล้วมันเป็นซาลาเปา
สวัสดีค่ะ นี่จ้า
โอ้ยเหนื่อย
นิวแถวนี้นิวนั่งแห่งนั่งตรงนี้เดี๋ยวเขารอ4 ทุ่มแล้วเขาจะนั่ง12
อ๋อ
ไอเซลพัทริกเอโตเชษเอก
กินมาเยอะๆแล้วคนเลยหยิบไม่อร่อย ก็เลยชอบได้กิน ไปไหม มี
ฮะรอ 4 ทุ่ม
ไปลองสนามนู้น
เดี๋ยวรอ4 ทุ่มเขาออกหมดแล้วเราก็ย้ายไปสนามนู้นสัก3 อันเลย
เออดีดี
เดี๋ยวเราย้าย3 สนามของเราตรงนี้ย้ายไป3 สนามนู้นไง
ก็ของเราหมดเลยเหรอ
ของเรา2แล้วค่ะ ตอนนี้หนูเปิด6อยู่นะนี่
ก็ลองดูนี่
อ๋อไปลองเอลินไปลองมาแล้ว
ก็ไม่นิ่มหรอก
เห็นบอกว่าดี
ไม่กินพื้นแค่นั้นอ่ะ
ใหม่ก็ดีแล้วเนี่ย
แต่ว่าเขาทำแบบนี้นะพี่เขาทำแบบให้เหมือนเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มแล้วก็วาง ทับ อันนี้ของเขานี่เขาทำเป็น ร่องแล้วเอาไอ้นี่อยู่ใน
ไม่ต่
อืม
ใช่
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างพื้นดีไหม
เจ็บเข่ามันหนืด มันฝืดๆอยู่
อ๋อมันยังใหม่เกินไป
ใช่ ดีฮะดีดี
ไปลอง
เชื่อรู้ยังว่าใคร
ปุ๋ยเกรดทีมเอิญพี่จัดให้แล้วนะ
หรือเชื่อไม่
เหรียญ แล้วก็อันต่อไปมีพี่เอพี่โตพี่เชษพี่เอก พี่เก่งพี่กรณ์
สวัสดีครับ
นิ่มไหมอะมาร์คหนาม ดี
เฮียแจ้งเชิญกันเลย รอนัดเก็บห้องมันเราเขาบอก พี่พี่เกดลงเลยค่ะ พี่
เกมแล้วใช่สวัสดีค่ะ
มันต้องอยู่แน่นี่เลย
ไอ้หนู
สวัสดีครับ
ไอ้หนูรองเท้าเหลือง
พี่ตีบ้างปะเนี่ย ไม่เหนื่อยเลยมีตีบ้างปะเนี่ย
มีคนตีดีอยู่ก็โอเคนะ
ลงไปให้เขา
มันถามว่าเขาตั้งใจตีให้เราเปล่า ดูแลเราดีเปล่า
มันไม่พอดีไง เซลบิ๊กเซลบิ๊ก เซลบิ๊กมาเลยค่ะพี่พัด
คนเดียว คือต้องมีทีมงาน เนี่ยเลยไม่ตอบเลย
ไม่มี ปกติก็มาคนเดียวนะพี่เต้
ไม่หรอ
นะอย่ามีเพื่อนมาตีด้วย
เออมันต้องมีเพื่อน
เกียงบอกว่าจะคู่บุ๋ม
จัดไป ยังไม่รู้ชะตาตอนนี้พี่เจี๊ยบ ถ้าตีไม่ได้เลยเนี่ย
มันตีไม่ได้
เองอ่ะตีกับเขาอ่ะเขาบอกหนูเล่นหน้าพอหนูอยู่หน้าเขาบอกพี่มาช่วยผมหน่อยข้างหลัง
เขาบอกเชื่อเหรอ แปลก
เราก็เล่นไปเอาเก่ง
พี่หนูเล่นหน้าหลังก็ค่อยได้ แต่เขาเน้นเราอยู่หน้าไอ้จ๊อบ น้องเล่นหน้าหลังไม่ค่อยคล่องไม่กล้าพูด
ก็เลยบอกว่าอยู่หน้าให้ยกไม้
กลัวลูกหน้าเน็ตมากพี่กลัวลูกหน้าเน็ต
เขากลัวลูกหน้าเน็ต
คืออะไรพี่สมมติว่าไม้
นั่นแหละมือมันไม่ยกไงแล้วก็เข้าแบบอย่างเงี้ยโดนหลายรอบ
เออ
นี่ไม้เราอยู่ใน position นี้ใช่ไหมเน็ตอยู่นี่
รู้
หัวเขาอยู่นี่ใช่ไหม
รู้แต่พอเรียกจริงมันก็ไม่ยกอยู่ดีแล้วแหละ
แล้วพี่ ตีไม่โดนลูกอ่ะอย่างไรพี่โดนหัวเขา
ปีหน้าเดี๋ยวค่อยยกปีนี้ยังยกไม่ทัน พี่ก็เป็นเหมือนกัน
ค่อยเริ่มอีกทีปีหน้า
ปีหน้าจะดีขึ้น
ใช่ คนตอนนั้นอีกไม่กี่เดือน
วุฒผัดมาหลายปีแล้วเนี่ย
เออ
อันนี้ยังลากอยู่เลย
เออพี่ก็ไม่ค่อยยกเว้ย
อย่างน้อยเคาะลูกหน้าไม่โดน
มันไม่ชิน
เป็นไปไม่ได้เลยอ่ะ
ลูกก็โดนหัวเขาสัก
ใช่มันไม่ชิน
แต่จะชาติหน้าจริง
ลูกหนึ่ง
กลัวลูกหน้าเนี้ย
หรือว่าเราเป็นแบตเดียวอ่ะ
รู้แล้วทำไมพี่กลัวพี่ต้องใช้ไม้หัวเบา พี่จะไม่กลัวซื้อไม้ใหม่
ผู้หญิงนะเอาไม้หัวเบาให้นะก็ทิ้ง
เหมือนเดิมแหละ
ตีไม่โดน
อยู่ที่คนตี
แต่ผู้ชายนะเน้นให้มันเบาๆเร็วๆ แต่ตบได้ก็โอเค แต่ผู้หญิงนะให้มันหนัก จะได้ตีไป ใช่ไหม
ชอบปวดแขน
ชอบปวดแขนตีแล้วก็มาบ่นโอ๊ยเจ็บไหล่
เอาไปทั้งแขนเลย
แต่พอให้ใช้ไม้เบาไม่เอาอ่ะตีไม่ไปเลย นี่ไง ไม้
วันนี้ก็ตีเบาๆ
นะ
แค่ตีหลังโรงเรียนอย่างนี้
ตีเบาๆมันเร็วๆ
เอาพี่ เอา อยากตีกับพี่เชษฐ์เอาวันเนี้ย
โดนไม้พี่เจี๊ยบ
ตีดัมมี่ได้ไหม ตีดัมมี่ได้ไหม
ทำไมอ่ะ
เจ็บขายังไม่หายเลย ต้องหาหมอเนี่ย โอ้โห
เดี๋ยวจะชวนน้องแพทไปตีคู่ผสมมือเอ็น
แล้วใคร
นะยังไม่ได้ชวนเลย
ว่ามันก็มีคนชวนเขาเยอะแยะนะ
ไม่เด็กมันเด็กซ้อมไงรายนั้นน่ะ
แล้วจะไปที่ไหนอะแข่งที่ไหน
ไม่รู้อ่ะหาก่อน
แบตเวฟเนี่ยนะ
แล้วแบบเว็บตรงเยอะแยะ
ไปลงบิกินเด็ก
โอ้ยกเอ็กตกนี่เขาก็ด่าเอารอบ
น้องเขาแกล้งตีได้
น้องเขา
แพ้อ่ะ
คนก่อนเห็นมันล้วงแบ็คแฮนด์นี่คือแบบ ตรงนี้ไม่แกล้ง
แกเวลาเล่นกับใครเขาก็เล่นประมาณนี้ได้ตลอด เวลาเลเวลขึ้นเขาก็เล่นเร็วขึ้น ผู้หญิงมันดีตรงที่ว่าไม่มีใครว่า แกต้องดึงทรงแล้วช้าให้เป็นเล่นดี
โอ้โห
BG ไม่ใช่ว่าจะชนะนะเว้ยพี่เจอโกงมาแล้วนะ มันเอามือทีมาเล่นเลยนะ
ก็ดึงเกมช้าหน่อยยาก
แล้วมันก็หมกถ้วยเป็นของมันเองของรายการเรา คือเขาเรียกว่าล็อกมงอ่ะ เงินก็ไม่ต้องเสียไง
ใครกินซาลาเปาไม่เก็บเลยอ่ะ เหลือแต่กล่อง
บุ๋มของบุ๋ม เฮ้ยไม่ใช่
เราให้หนูซื้อมาฝาก
ของไอ้เกด
หนูซื้อมาฝาก
เออดี
ให้ลูกไปเลี้ยว
เฮ้ย
<laughs> ไม่คุยกันนะ
เดินมาพร้อมเลยนะ
เออแต่พวกมันไปไวมาก
อะไรนะ
พวกไปไวมาก
ใช่ใช่
ตีทีเดียว
บางอันเดินทีเดียวไปเลย
ใช่
แต่บางอันก็อยู่สองเกมก็จะเป็น
พี่ซื้อมาลองหมดนี้ก็ไม่เอาแล้ว
ไม่รู้เป็นเพราะอะไร
เหลือ
หมายถึงว่าแบบไม่น่า
ไฟเตอร์เหรอ
จะแบบพังไวขนาดนั้น
มาตรฐานไม่มี
แต่ว่าเขาไปคุยกันแบบว่าในกวนว่าดีมากเลยนะพี่อาร์ตไปรีวิวว่าเหมือนหลิงเม่ย80
เหมือนตรงไหนอะ
นั่นน่ะสิ พี่อยากจะทักไปถามมากเลย
ความขาวหรือเปล่า
ไม่เหมือนเลย
ความขาวค่ำๆ
พี่เชษจะคู่ใคร มีพี่โต้ มีพี่เอ มีพี่เอกมีพี่เชษ
เอกไหนอ่ะ
พี่เอกมาใหม่ตีดีอยู่
อย่างนี้เกมธรรมดาพอ
เอางั้นเอาเชษออก
ใช่
เอาจ๊อบเข้าไป งั้นเชษเจอเกมเอลิน
เกมธรรมดา
เอลินจะคู่กับเพื่อนชื่อนิดเป็นผู้หญิง
อ่าได้
แล้วเชษคู่ใครอะทีนี้
เช่นผู้จ๊อบ
ไม่ใช่แล้ว
ไอ้จ๊อบมันคุม เราสบายเลย
จ๊อบจ๊อบขอชิปเกมต่อไปชายสี่
ไม่เกี่ยว
เกียงเกียงเกียงอันนั้นไม่ใช่สนามเรา เอาออก
วันนี้งดตีกับพี่ลิงก่อนนะเพราะว่า ให้มันห่างๆบ้างเจอกันบ่อยมันไม่ได้พัฒนาฝีมือ
เราต้องให้พี่ลิงก็ได้เล่นบ้างดิ
แบบเจอกันบ่อยแล้วมันแบบ
ใครไม่ได้พัฒนาฝีมือ
โอ้นี่ไง
ตรงข้ามเขาสิได้พัฒนาฝีมือ
ใช่นั่นแหละ ถ้าตรงข้ามอ่ะมันก็อย่างนั้นตลอดไงให้มันแบบว่าไปแบบ ฝนมีดใดๆก่อนแล้วค่อยมาเจอกันอีก2 อาทิตย์อะไรอย่างงี้
เราไปได้ วิชาเขามาแล้วอะดิ
ได้แล้ว
เขาหมดวิชาแล้วอะดิ
เห็นปุ๊บก๊อปเลย นี่แหละ learning by doing
แล้วเขาก็บอกพี่แล้ว ว่าวิธีการตีอ่ะ
เห็น เห็นปุ๊บพี่ก็
เป็นวิธีการตีเหมือนที่พูดเลยอ่ะ มันยกโชยโชยกลางๆไม่สูงให้เราตบดักไป เพราะยังไงมันเป็นลูกหน้าตบใช่ไหม
ยกอะนะอ๋อ
เรายกแบบให้เขาตบอ่ะแต่ไม่ได้ตบสูงตบดัก
ใช่
แล้วเราก็ยกไม้รอแล้วพอได้ยินเสียงปั้งปุ๊บเราตีออกไปเลยไม่ต้องมอง ปั้ง
อ๋อหมายถึงว่าตั้งรอสวนนะ
พอเรายกไปโชว์เขาใช่ไหม
อ่า ยกไปโฟเขาก็จะตกสวนมา
กลางสนามหน่อยแล้วเขาจะตบมาแน่นอนเลยเพราะว่ามันเป็นลูกหน้าตบ
ปุ๊บเราสวนเลย
แล้วเราให้ตั้งไม้นี่รอเลย
อ่า
แล้วพอได้ยินเสียงปั้งเราก็ตีตามเลยไม่ต้องมอง เฮ้ยไอ้ที่มันทำอย่างนั้นนะบอกพี่ เรามองไหม
มองเลยพี่
แล้วตีตอนไหนอ่ะ เห็นลูกเหรอ
ไม่เห็นลูกอ่ะ
เป็นลูกรอดชีวิตนะ
เช่นเวลาลูกดักใช่ป่ะ เราก็แค่ก้มก้มให้มันต่ำตั้งก็ตั้งรออ่ะ
ปั้ง
แต่คือมันก็เห็นลูกอะพี่
เขาบอกว่าตีตอนที่ยินเสียงปั้ง
มันเห็นมันเห็น
ปั้ง
มันแบบอย่างนั้นมันก็แบบถ้าอยู่ดีเขาตั้งใช่ไหมถ้าแบบคือถ้าฉีกตัวมันก็จบแล้วอ่ะ
เร็วไปเหรอ ปั้งเราก็แค่เห็นไงแล้วก็ตีเลย แต่ถ้าเป็นลูกตัดหยอดมาหรือลูกเซฟข้ามหัวมาก็โอเคเราก็เปลี่ยน
ของผมเป็นเกมรอสวนอะก็คือเขาตบมาแล้วค่อยดักสวนกลับไปก็คือตั้งรอแล้วอะ
เหมือนกัน
คือตั้งแบบง้างรอแล้วอะ
ตั้งแล้วก็ย่อเลย
แต่ว่ามันมีข้อเสียตรงที่ว่าถ้าเขาอยู่ดีๆเข้ากลาง
ต่างมาก
ใช่คือเราง้างรอแล้วอะถ้าเขาเข้ากลางปุ๊บอะ มันจะบิดไม่ทัน อีกคนนึงก็คือต้องตั้งรอสวนเหมือนกันนะแต่ถ้าโดนฉีกสุดอะก็ไม่ทัน
ไม่ใช่อร่อยมาก
นิสัยมันเป็นการตั้งตรง
โอ้
จากไหนอ่ะ
น้องเพิ่งซื้อมาไงคะ พริกเกลืออ่ะ
อ๋อมีพริกเกลือด้วย
ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ พี่เอพี่โตพี่เอพี่โต
ขอดูไม้พี่อีกรอบหนึ่ง อีก8,000 หนึ่ง
พี่โต
ผมมากิน
พี่เอกพี่เอก
เฮ้ย ตัวใหม่มันออกมาแล้ว8,000อ่ะ
พี่เอกพี่เอก
แต่ซื้อตัวใหม่ไม่ไหว เนี่ยสีสวย
กินก่อนแล้วกันอย่างอื่นค่อยว่ากัน
เออ ตัวชมพูมันเยอะจังอ่ะ
คนละครึ่งเหมือนเดิมพี่
เฮ้ยขอโทษ ของใครวะ ของเราเหรอ
จ๊อบจ๊อบจ๊อบลงนี่
ครับ
จ๊อบคู่พี่เอ ตรงข้ามพี่โตกับพี่เอก
โอเคไม่รู้จักสักคนแหละ
เดี๋ยวก็รู้จัก
ใช่ป่ะ
ใครอ่าน
ไปได้แล้วได้แล้ว พี่ก็รออยู่
เท่าไหร่
ของเก้ง
2 4 6 7โอเค thank you
หน้ามันเปลี่ยนเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ย
โตเป็นหนุ่มแล้ว
โตแล้วใช่ไหมโตเป็นหนุ่มแล้ว
โตแล้ว
จีบไม่ทันจีบไม่ทันนะ
สูงมากเลย
อันนี้ไงบุ๋มโสดอยู่ค่ะ
ให้น้องไปเถอะ
ให้น้องไปในที่ที่ดีๆใช่ไหม
น้องยังมีอนาคตอีก
ให้น้องไปเจอคนสวยๆเถอะ
หน้ามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยเว้ยเฮ้ย
อุ้ยเด็กก็อย่างนี้แหละเนาะ
ทำสีด้วย
พอทำสีผมปุ๊บหน้ามันสว่างมันก็เลยเปลี่ยน
ตัวใหญ่ โตใหญ่ขึ้นนะ
รู้สึกว่าตัวเองแก่ขึ้นทุกวันเลยอะ
ไม่นะ เราไม่แก่เราเหมือนเดิม
ริ้วรอยหนูขึ้นเยอะมากเลยพี่กุ้ง
ใช่ใช่พี่ก็เป็นเนี่ยตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
เวลายิ้มอะ ตรงเนี้ย หนูเยอะมากเลยอะ คนผิวบางอะสังเกตริ้วรอยมันจะชัดมาก
เป็นอะไรนะจางเหรอ
ริ้วรอย
ไอ้ริ้วรอย
เวลายิ้มอะค่ะ
รอยย่นมันขึ้นชัดมากคนผิวบางๆอะมันจะเป็นเยอะ
อ๋อรอยย่น
เก่งกับปอนเกี้ยงกับบุ๋มต่อไป
นะครับ กิน
คนละพันนะ
โดนเหรอ เขาบอกว่าโดน
เกียงเกียงเกียง เกียงกับบุ๋มไปเลยอันนี้ลูก พี่ปอนค่ะ เก่งเก่งเก่ง เก่ง เออค่ะอุ้ยขอโทษค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กินมะม่วงค่ะพี่
ได้ไหมคะทำไมเล่นนานจัง
พี่เขาบอกไม่สะดวกครับมีคนยืนจอง <laughs> ไหน
หนุ่มเฝ้ามะม่วง
ยืนมองม่วงกลัวหายเหรอครับ
หนูเป็นมด
ได้แค่เฝ้าแหละไม่สามารถกิน
หมายถึงพี่อะเหรอ พี่เชษคู่ใครดีเจอเกม
สวัสดีครับ
ตรงข้ามสวัสดีครับ
ยังบุ๋ม
โอ้โห เฮ้ยเกือบได้ว่ะ ว้า ดาว ยังไม่พร้อม เอาใหม่ ยังยืนยิ้มอยู่
เก็บแล้วอ่ะพี่เชษลงนะ